สวัสดีครับ จากคลิปเมื่อกี้นะ ที่ผมทำไอเนี่ยนะมาลุ้นกันนะ ที่ผมทำลดเสียงจี่มันเนี่ยนะ ทีนี้ผลที่ได้ออกมาอันนี้เทียบจากเสียงแอมเปล่าๆนะนี่ไม่จับเลย เท้าเหยียบพื้นด้วยนะครับเหยียบพื้นปูนด้วยปกตินี่ แค่เสียงคลีนเนี่ยปล่อยเนี่ยก็จะมีเสียงจี่ออกมานิดๆนะอันนี้นะฮะปิกอัพเดี่ยวนะซิงเกิลนะฮะ เช็คการทำงานของมันนะครับ ตัวหลัง ครับตัวกลาง ตัวหน้าผสมนะครับ ครับ ผสม ทำงานปกตินะฮะจากที่ผมแกะให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้นี่จากเสียงคลีนตู้ครับ ผมเร่งดังอีกหน่อยก็ได้ ก็พอดีจะเปลี่ยนสายมันก็เลยนึกขึ้นได้ก็ทำเลยสักก็มีวิชาติดตัวอยู่บ้างนะครับ ก็ให้ดูทำให้ดูเมื่อกี้นะแบบที่ผมทำเลยเป๊ะเลยนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งหลายท่านที่เคยดูคลิปผมเนี่ยกีตาร์ตัวนี้ผมจะปล่อยมือไม่ได้เลยปล่อยปุ๊บมีเสียงจี่นะ อ่ะ ถามว่าได้ผลไหมนะยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองจากเสียงแตกจากตู้นะครับ เรา push มันอ่ะ ครับ ปล่อยมันก็จะแตะมันก็จีปกติแต่ว่าน้อยมากนะ จากของเดิมเนี่ยถ้า พวกนี้แทบจะมีเสียงรบกวนรบกวนเลยหางมัน นี่หายหมดแล้ว นะครับถ้าเราไม่แตกสุดอันนี้ผมแตกสุดนะฮะแตกสัก บ่ายโมง ก็เงียบสนิท เห็นไหมฮะไม่ได้จับอะไรเลยนะครับปกติต้องมาทัดสาย นะ อ่ามีนิดหนึ่งอันนี้คือเสียงเสียงมือโดน นะครับ ผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าผมจะหน้าแตกไหม แต่ผมจำได้ว่าเคยแกะปิกอัพ เอ เอ็ม จี เนี่ยเขาจะ แกะฝามันมันเคลือบไปด้วยพาราฟินทั้งคอยเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาเลยปูให้ยุ่งยาก เทียนไขบ้านๆนี่แหละนะครับ หลอมละลายแล้วก็ทาทาทาไปดูคลิปล่างนี่ผมทำให้ดูยกดูตัวอย่างนะครับแต่เวลาเวลาแกะฝาครอบมันออกมาหรือแกะพลาสติกที่หมุนพันมันออกมาเนี่ยเทสกอตเทปออกเนี่ย ไม่น่าจะสกอตเทปนะน่าจะใช้หน้าเทปนะฮะ <laughs> ไม่ใช่สกอตเทปนะสกอตมาจากสกอตแลนด์ <laughs> อันนี้นี่น่าจะเป็น China tape หรือไต้หวันเทปหรือเวียดนามเทปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเป็น Thailand tape นะ พันอยู่รอบคอยเนี่ยฮะแกะมันทิ้งเนี่ยคัตเตอร์ค่อยๆแงะในด้านที่ไม่อยู่ในขั้วนะอยู่ด้านนอกขั้วนะเดี๋ยวจะไปโดนขั้วมันสายจะขาดนะครับมันมีสองด้านด้านหนึ่งจะมีขั้วสายไฟมาอย่างนี้ไปดูคลิปนะฮะผมยังมาแงะด้านนี้แล้วก็ดึงมันออกจริงๆมันก็มีเหมือนเทปอะฮะแกะ ขอบที่มันแปะมาจนสุดแล้วก็มือ เล็บแกะๆก็ได้ หรือไม่ก็คัตเตอร์ดึงตัดออกเลยก็ได้นะครับ นี่คือยืนยันแล้วสนิทกริบนะครับ นี่แตกจากตู้นะฮะ นะ นี่ก็หลวมซะแล้วนะฮะนี่แตกจากตู้ครับ มีนิดหน่อยเพราะว่านี่แตกสุดนะครับ ถ้าเราลดลงเหลือแค่แปด อ่ะ นะมันก็จะหายไปแล้ว ซึ่งปกตินี่ไม่ได้เลย เอาละ ผมลดแตกตู้ก่อน ให้เหลือแต่คลีนธรรมดานะครับ มาเทียบกับ เจ้า overdrive นะครับอันนี้ gain อยู่ที่เที่ยงนะครับ แทบจะปกตินะฮะ นี่ไม่ใช้ overdrive นี่ใช้ overdrive เจ้าตัวสีเหลืองเนี่ย นะเล่น gain สุด gain สุดเนี่ยมันก็จะจี่ขนาด humbucking ยังจี่ฮะเพราะ overdrive ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ ย่านรบกวนสิ่งรบกวนค่อนข้างจะ ด้อยไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าพอกดมาเป็นแก๊กผสม เขาก็ยังให้เสียงจี่อยู่เพราะว่า gain เขาเยอะไปเพราะฉะนั้น gain ก็อยู่ประมาณ gain เป็น gain boost นะฮะ อยู่ประมาณที่เที่ยง นี่ก็ให้เสียงที่โอเคพอดีนะครับ นะแก๊กผสม แก๊กธรรมดาก็ไม่แตกต่างกันก็แสดงว่ามันเป็นที่ overdrive นะครับปิด overdrive ครับ ลดไอ gain ตู้ก่อน ผมอ่า พอชมันไว้แล้ว อ่า นะครับ ก็มีเสียงอยู่นิดๆแต่ว่ามันน่าจะเป็นที่ตู้เพราะว่าเวลาดูนะฮะเป็นที่กระแสไฟ ผมถอด เอา knob มันออกนะครับ ผมไปจับที่ knob ตู้ เนี่ยฮะน่าจะเป็นที่ไฟตึกของอาคารด้วยนะฮะ นี่ผมจับที่ knob ตู้ไม่ได้จับที่กีตาร์นะฮะ เสียงจีก็จะหายไปแสดงว่ามันจีมาที่ไฟนะครับโอเคนี่คือยืนยันแล้วพอใช้ distortion นะครับ นะฮะ distortion จับที่ knob เสียงจีมันหายไป เห็นไหมเป็นซิงเกิล นะเสียงจีมันหายไป แต่มันเป็นที่ไฟอาคารเช่นกัน แต่ถ้าใช้ noise gate ช่วยนิดหนึ่งทุกอย่างโอเคเลยอ้าวมาดูกัน ผมไปที่เสียง clean ที่เป็น คอรัส เมื่อเสียงจีมันหายไปเนี่ยนะ ความเคลียร์หรือความคมของเสียงมันยิ่งมาเยอะเลย นะครับ นะครับ ลองใส่ overdrive เข้าไปนะ นี่ใส่ overdrive แล้วผมจะเร่ง overdrive ไปที่บ่ายสาม พอปล่อยมือ จับไปที่ knob ตู้แอม นะ ไม่ใช่ตัวผมเลยนะฮะ ไม่ใช่ตัวกีตาร์เลย ฮะ นี่ดังมาจากไฟบ้านนะครับ นี่จับไปที่ knob นะ เสียงจีมันหายไป พอผมใช้เป็น distortion เห็นไหม นี่ distortion นะ ผมปล่อยมือ มันจีจับไปที่ knob ตู้ แม้มีเสียงเหลืออยู่นิดเดียว ซึ่งเป็นเสียงจีที่มาจาก distortion นะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันแล้วว่าไอ้นี่ได้ผลนะครับ ปกติเนี่ย แม้กระทั่งเสียง clean เนี่ย กีตาร์ตัวนี้มันก็มีเสียงจีมาแล้วเมื่อไปเล่นตู้นะฮะ ได้ผลนะฮะ อ่า ลองมาเสียงนี้ เสียงทแหว่ง ผมชอบนะ ครับ ไปทำกันดูดูคลิปล่างนะ ก่อนคลิปนี้นะครับ อันนี้ได้เป็นที่แจ็คละ นะ เงียบสนิท ครับ นะ เงียบสนิทจริง นะครับ เสียง clean เนี่ยกริบเลย ครับซึ่งปกตินี่มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีเสียงจี่ออกมา เนี่ยนี่เร่ง volume จะสุดแล้วจากตู้แอม พอจับที่ตู้แอมนะไม่ได้จับกีตาร์นะ เสียงจี่มันจะหายไปนิดหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่งเลย เป็นที่ไฟระบบไฟบ้านนะครับขอบคุณมาก พอจับนี่ก็ ground ก็จะครบวิ่งเข้าหาตัวเรามันก็จะเงียบ ครับนี่เร่งสุดนะ เราเร่ง gain มันด้วยเยอะด้วย จับที่ตู้มันมันจะเงียบเลย เนี่ยจับที่ตู้นะฮะเนี่ยเอามือไปจับที่ knob ที่ตู้มันนะแสดงว่าบ้านมันไม่ได้ต่อกาวไว้